เนี่ยนั่ง แซมดีน้อย
เออ เออเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบินฮ้องไหน
อ๋ออ๋อ
หนึ่งสอง
ตัวใช่ มันเห็นแห้งผลไหม
บ๊ายบาย
หวดหวดต่อเอาหวดต่อ
มันนั่นสิเป็นเดือนหมดละจังสิมาไปรถ
ตาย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 
บ่ไอ้รถพ่วงพอดีรถพ่วงมันเรื่องมันเหมือนแล้วรถ สี่ประตู
นั่งนั่ง
ได้มาแล้วเห็นไหม
นั่งเลย
แขนบ่นอนมันหาพ่อ ตี หาพ่อติดจ้า
จ้า
ตีตูด ตีตูด
ยันยันยัน
เอา
หมอที่ไหน ตีตุด
อย่าทำ อย่าเย็ด
อย่าเห็ดมันบอดี โนโนโนไม่ทำ
อยู่ทั้งหัวน่ะอาจเป็นหยังนั่น
บอกไปบอกข้างหมู่บ้านเลยเด้ ไปบอกของน้ำบอกไปมาจะได้กับแม่อาร์ตยังก่อน
บ่จักกันบ่จัก
อาร์ตไม่สบายที่เหมือนอะไรอย่างนี้แหละ
ต้องค่อยกัน ต้องค่อยยังว่าเป็น อันนี้บ่รู้เรียงยัง บ่รู้เรียงยังเลย จะบอกยัง
อาร์ตไม่สบายบอกก่อนลูก อาร์ตไม่สบาย จับดูเอาหน้าผากมาให้น้องจับหน่อยหน้าผากน้องเพชรดูซิน้องเพชรน้องเพชรจับหน้าผากนะอาร์ตสิ
บ่มีหมองเดียวที่จับก็คือหู ดึงหูอย่างเดียว บางเลย เล็กน้อย
ระวังระวังระวัง โน่นเห็นไหม เห็นไหม เอ้ย เอ้ยจอมคริสต์มาส อะไรนี่ ไม่ยอมหลับไม่ยอมนอน